เครียดให้คอยอีกแล้วพี่น้อง สาวพรเครียดอะไรบ่เปิดไหมพี่น้อง
ไม้คอยบ่ติดเนี่ยผู้ใดปิดไม้คอย สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวพรสิมาไล่ไล่สดให้พี่น้องเบิ่งเป็นมือสุดท้ายแล้ว มื้อเจ้าสิบ่ได้เห็นสาวพรในโลกโซเชียลอีกแล้ว
ห่วย
มื้อนี้สาวพรสิเลิกกับบ่าวแม็กแล้ว
ห่วย คู่รักแบบไหนนี่
เอ้าใส่ว่าหักกันแห้งวะ
สิมาเครียดอหย่างสิมาเครียดอหย่างกระดอกกระเดียดอันเนี้ย
อย่ามายุ่งกับคอย เจ้าน่ะว่าฮักคอยแล้ว
กระเบื้องเบื้องตัวอย่างเนี่ยเพียงเพิ่นฮักกันนะก็ฮักกันคือยังเพิ่นฮักกันนะเพียง
เจ้าอย่ามายุ่งกับคอย เอาเอาไป
เอา
แม่เครียดซ้ำ
นี่แหละพี่น้อง
เอามาสาวพรสาวพร
พี่น้องเนี่ย
สาวพร
ขัดเชียดมาเนี่ยขัดเชียดมาเนี่ยก็อยากเลิกอยากว่าอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดีกันคือเก่าพี่น้อง หักกันคือเก่านั่นแหละ เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย มาบอกกับพี่น้องเนี่ยนะ
อันอันสวัสดีครับ
เจ้าบ่ต้องมาเว้ากับคอย
เอา
สวัสดีครับ
ตั้ง
ปะ
ไปใส่กับไปโลด
ตั้งแต่มี
ปะ
ตั้งแต่
ฮัลโหลฮัลโหล
ตั้งแต่ดังมาเนี่ยบ่อยากบอกน้ำผู้ใดดอกบ่อยากบอกน้ำพี่น้อง
อะเออ อะบะ เบาแม็กเบาแม็ก
ทางไงแล้ว
เบาแม็กสาวพร
น่ะ
เบาแม็กสาวพร
เจ้าน่ะบ่ได้ฮักคอยแล้ว
เขาทะเลาะกันอยู่จะไปอีหยังเนี่ย
ว่าคอยไปทั่วที่
เขาไม่ได้ยิน
ว่าคอยดังแล้วคอยยิง
ไปความนั้นอีกได้ปะ
คอยดังแล้วคอยยิงคอยยิงได้ใส่ คันบ่ฮักคือบ่บอกกันแต่ที่แรก เจ้าสิมาหลอกมาลวงกันเฮ็ดหยัง
คอยหลอกลวงอย่าง
เจ้าหลอกลวงคอย เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอารถเด้อเนี่ยคอยให้เบิ่งตรงๆรถเนี่ย บ่าวแม็กเขาเป็นคนหลอกลวงยังสิล่ะ
บ่เคยหลอกลวงเจ้าดอกคอยก็หักเจ้าคือเก่านั่นแหละ
เจ้าอย่ามายุ่งกับค่อย
เอา
โอ้
ไปใส่กับไปรถ
สวัสดีครับสาวพรสาวพรสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ครับป้าแม็กโอ้ย
สวัสดีครับสะพอนหมอแม็ก
เออ
สวัสดีพี่น้อง
เชิญครับ
อ่ะสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญเชิญนั่ง
สบายดี
อ่ะเชิญเดี๋ยวยืนนี่ยืนนี่ก่อน
ก่อนครับ
สบายดีพี่น้อง
โอ้สบายดีครับสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง
มาบอกครับ
เตรียมเพลงมา
เอา
คอยเฮ็ดบ่ได้
ลีลาวดีไอ้เว้าจากใจ เอียงนะว่าสัตว์เว้าไหม เลวันหักไผ เว้าไหมเดี๋ยวนี้ ตั้งใจฟังเด้อ น้องหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับไอเตรียมมาหลายวันไหมครับเนี่ยเพลงนี้
สาพรเตรียมมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
อัน อัน
โอ้สะ
ซ้อมมา
พรพร
พอนเตรียมมาเดือนนึงแล้ว
พร พร เวลาลองอยู่บ้านบักแม็กมันเต้นทั้งสี่บอก อ่ะ
เต้นเต้นเป็นเต้นให้กำลังใจเมีย
อ๋อ
ให้กำลังใจกันละ
อันผมมึงเป็นอย่างแม็กฮะ
มันเป็นสไตล์
อ๋อสไตล์เนาะ
แม่แล้วพี่น้อง
พิธีกรครับ
ครับครับ
ครับ
ไอ้เขามาเขามาทะเลาะกันหรือเปล่าอะไร
มึงไม่ต้อง